จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ ตรงนี้ยังมีฉันอยู่ พร้อมจะดูแลหัวใจ หากมรสุม จะทำเธอเหน็บหนาวใจ พายุจะแรงแค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ หากมีวันไหน ที่เธอไปไกลจากฉัน ในหัวใจไม่เคยหวั่น และจะคอยเธอย้อนมา ก็ใจมันรู้คลื่นลมจะคอยพัดพา คอยซัดทะเลเข้าหา หาดทรายแห่งนี้ดังเดิม คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จะวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหว และยังคงชัดเจนอย่างนั้น หาดทรายยังสวยรายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุผ่าน จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านานมีรักในใจประสานดังทรายอยู่คู่ทะเล
ที่เป็นทหารอากาศอ่ะ สีพนา สีพนา แล้วก็ไอ้ไอ้นั่นไอ้ญี่ปุ่นไอ้ยุ่นอ่ะ ไอ้ยุ่นชื่ออะไรอะอะไรอะพลัก
พื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จะวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหว และยังคงชัดเจนอย่างนั้น หาดทรายยังสวยรายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วย ใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุผ่าน จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านานมีรักในใจประสานดังทรายอยู่คู่ทะเล มีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านานมีรักในใจประสานดังทรายอยู่คู่ทะเล ขอบคุณเพื่อนแต่อยากอยากจะบอกว่าวันนี้ที่ว่างานวันนี้เกิดขึ้นได้นะก็ มีตัวหลักเลยก็คือภักดีตบตบมือให้ภักดีหน่อย แล้วก็สมมาตร แล้วก็เจ้าของสถานที่คือน้อง แล้วในวันนี้เพื่อนของเราที่มานี่ก็มีคนที่ได้รับรางวัลดีๆอย่างเช่นน้องก็ได้รับเลือกเป็นสกหรือสทนะสท
มาที่สภาเทศบาล
อ่าสมาชิกเทศบาลนครนายกเพื่อนยังมา ล้มถล่มทลายได้นะแต่ว่าพอละ
ไม่ใช่ สท
เราเราย้ายวิกไปยโสธร เพราะว่าเพื่อนน้องพอละเราไม่มีการเอาเปรียบเพื่อนกันเราไปที่เลิงนกทาก็สาวนาเลิงนกทาก็บอกโอเค จริงไหมน้องนุชจริงไหมโอเคอ่าเราไม่ต้องเชื่อคนเป็นสามีเชื่อคนเป็นภรรยาอ่า แล้วคนหนึ่งที่ว่าได้รับเกียรติรางวัลคิดว่าสำหรับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะถือเป็นรางวัลยิ่งใหญ่แล้วก็สูงสุด คือ Police Award เพื่อนเราคือคุณสมบัติพิริยพลค่ะ ต่อสู้เกือบเสียชีวิตในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะเออบางทีใช้เส้นสายนิดหน่อยเพราะว่าดิฉันเป็นคนคัดเลือกเลยบอกว่าสมบัติพิริยพลห้ามขาด
สุดยอดสุดยอด
บอกไปเลยลูกทาจะไปไหม
อ่า แล้วก็ตัวดิฉันเองนะคะได้รับเลือกไปติมอร์เลสเตนะคะทำงานร่วมกับ ยู เอ็น แล้วก็สามเหล่าทัพ ซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจของคนที่จบพละศึกษากรุงเทพ
เป็นตัวแทน
เป็นตัวแทนก็ดีใจแต่ว่าแทนที่จะได้ไปทั้งปีก็เนื่องจากคุณแม่กับตัวดิฉันเองประสบอุบัติเหตุ ก็คงได้ไปแบบผลัดเปลี่ยนสำรองแค่หกเดือนหรือสามเดือนเพราะว่าจริงๆดิฉันก็ทำเรื่องบอกว่าไม่อยากไปแล้วเพราะว่าอยากดูดูแลคุณแม่ แต่บังเอิญเจ้านายก็บอกว่า มันเป็นเรื่องของเกียรติยศอะไรอย่างเงี้ยการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะได้ทำงานร่วมกับ ยู เอ็น หรือสามเหล่าทัพนี่เป็นเรื่องที่ที่ยากมันเป็นเกียรติยศก็อยากให้ไปถึงไม่ได้ไปทั้งปีก็เป็นเป็นผลัดก็ยังดีจริงๆก็ได้ไปแล้วนะคะตอนที่เกิดสงครามก็ แต่ครั้งนี้มันเป็นภาษาร่วมความสัมพันธ์ซึ่งมันน่าจะมีอะไรดีๆมากขึ้น ก็ขอบคุณในงานวันนี้ที่จริงคุณแม่ก็ยังอยู่โรงพยาบาลนะคะก็บอกเพื่อนเพื่อนว่าไม่มาแต่เพื่อนน้อยเพื่อนมากก็บอกว่าเฮ้ยเพื่อนเรียกร้องให้มามาหน่อยสักสองสามชั่วโมงก็ยังดีแล้วก็ในเรื่องของงานเลี้ยงรุ่นวพรุ่นสามก็ไม่ได้มีอะไรนะคะแต่ว่า มันมีคนพาดพิงเยอะก็ขอฝากไปด้วยว่าไม่มีอะไรจะเคลียร์สำหรับคนวพกรุงเทพรุ่นสามมีแต่จะเคลียร์กับเพื่อนร่วมกวน <laughs> โอเคไหมคะ
อ่าซกเล็กจงเจริญซกเล็กจงเจริญ
แล้วก็ขอขอบคุณสมมาตรนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนรักในกวนนะกับภักดีที่ให้กำลังใจใจมาตลอดโดยเฉพาะสมมาตรนี่เป็นปากเป็นเสียงได้แล้วก็โดยเฉพาะพี่เลียม
เอา โอเค
<laughs> โดยเฉพาะพี่เลียมบอกว่าถ้าเกิดไปวันที่ยี่สิบแปดวันที่ห้าไม่ต้องมา <laughs> ก็เพื่อนร่วมกวนบอกให้บอกงี้ก็เลยเลยพานไปบอกพยุงนิดนึงด้วยยุงก็เลยตกใจเสียงเป้าเหมือนกันเลยไม่มา <laughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ตัดสินเขาบอกเขาจะมานะแต่ไม่รู้ว่าจะหลอกหรือเปล่าแต่ถ้าตราบใดที่เขาไม่ปิดโทรศัพท์นะอดีตเคยเป็นแฟนเก่าเขาก็จะจะรู้ว่าเขาจะต้องมา <laughs> โอเคขอบคุณค่ะขอขอบคุณเพื่อนทุกคนแล้วกันนะคะ
ทุกคนรักทุกคนเราก็รัก